สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม NBA 2014นะครับคู่นี้ระหว่าง Miami Heat กับ Chicago Bulls ปี8ปี98นะครับที่ Michael Jordan ยังอยู่ผมจะมาไฟกับเล r บ n อ a เ e มนั่นเองมาไฟกันเลยขอปิดเพลงแล้วกัน มาเลย d a นขอแป๊บหนึ่งนะเดอะบอสเอากเปิดเนี่ยประเดิมโหไม่ลงอะไรวะอเฮ้ยจอแดนไปแล้วเฮ้ย โอ้อะไรเนี่ยโดนนำไปก่อนเลยเฮ้ยจะเฮ้ยจะไม่โชนหรอกเฮ้ยจะไม่โชนหรอกเฮ้ยจะไม่โชนหรอกเฮ้ยจะไม่โชนหรอเฮ้ยหลอกหลอกเฮ้ยจะเฮ้ยนี่สามแต้มสับงูโคตรโชด มาถึงเจมก็นำไปเลยครับพิเพนพิเพนเอาพิเพนไม่ได้พิเพนมันเก่งเราจะไม่ให้มันเข้าใกล้จอแดนอีกทีดยียวไม่เขา้าเอาน่าโดนโดนโดน <c oughs> เจมเอาไปเฮ้ยเจาะหมุนว้าฟาวลงด้วยได้กินโทษด้วยเลี้ยวง,งอจอแดนทำฟาวนะครับ ครับช้าดูครับช้าทราบไม่เก่งทำไม่ได้เนี่ยผมมองหน้าจอแดนเลยทีเดียวจอแดนโดนมองหน้าทีเดียวเอ้ยจะจะเอ้ยจะจะเอ้ยไม่ให้เว้ยไม่ให้ส่งเว้ยฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์ต้องเจอแชมเปี้ยนโอ้ยเจ้อ้าอ้า โอ้เจมสนตามจอแดนไปทางนี้บอทจัดการเองไอ้จัดจัดไอ้จัดอ้๋นีโ่โดนโดนดับเบิ้ลพิเพนพิเพนอยา่าอย่าเข้าไปพิเพนเอ้ยเจ้าโอ้เป็นไปไม่ได้ รอดทำไมทำอย่างนี้โอเคเจมเราก็ค่อยเดินไปเคยเห็นเซนเตอร์ชุดซับแต่ไ,ไม่เอาไม่ใช่เซน,นเตอร์ดิมึงใครเฮ้ยจกีกตอกไม่โดนชิบหอยเราต้องเอาคืนเฟยเรายอมไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม เจ้าเจ้ไเจ้าจ้าหลอกหลกบตัดบะเจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยจ้าเจจ้าเจ้าเจ้เจ้เจ้าเจาเจัาเจ้จาเจ้าจาเเจ้จ้จเจ้า้เ้าเ เฮ้ยพิเพนอย่าพิเพนต้องเจอกาเวชนะครับเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเนี่ยเป็นโยะนะหลอกมีหลอกด้วยนะครับเจอดังเจอดังนี่เอาไี้จ้าขาสติยลไม่ได้ทันทีม จีิงก,ก็ชูดสิเฟยฮาร์เป,ปอร์ไม่ชูดอ่ะเป็นคอยกาดอะไรอุ้ยนี่โดนตัดบอลเอ้ยอีหลบไปเลยเร็วเจมชูดเอาไม่ชูดหรอกหลอกจะแดนไปง,งั้นแหละดูโดนหลอกนี่สองสเต็ปนี่บอสบอสบอสทันแต้มครับบอสทันแต้ม ฮัปเปอร์นี่โดนสติวอีกแล้วมาเป็นโยกโอ้อะไรเลอแออย่างเดียว้จ้าไม่ถึงหลอกกันได้เฮ้ยจ้เฮ้ยลงด้วยอ่ะ ต้องสามเต้มแล้วมั้งไอ้จ้าไอ้จ้าไออหลอกหลอกหลอกไม่ลงหลอกตัวเองด้วยนะครับเฮ้ยย่าดีอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเฟดเอาเว้อย่าเฟดเอาเว้ไม่ให้อุ้ยเเฮ้ยอุ้ยเลยบอลนายไม่น่ากระโดดเลย ขอเวลานอนทำไมอ่ะไม่เอาข้ามไปครับจะให้เสียเวลาไม่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยจ่อเฮ้ยอุยอ้ยอ,อ,อุ้ย p o ว e r f o r w a ร์ไปไกด ฮ้ยยาจอร์แดนยาโคจะสู้กับเซนเตอร์ได้ไหมพอยกาเนี่ยตัวเดียวเอาไม่ใช่พวกแบบพาเวอร์โฟร์เวิร์ดมี่หว่าดูผิดดูผิดกรรโทษเฮ้ยเจ้าเหอโคชดเฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ยไม่ลงอะไริพเพนกี้บอกหน้าหายครับโอ้เสียดายไม่ได้ดัง เฮ้ยคูคอกเหรอคูคอกคูคอกกิเพนคูคอกโอ้โหจะโชดไปไหนดูดูฝีมือโคนะครับดูฝีมือโคเฮ้ยเจ้าเฮ้ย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 นี่ไงว่างเนี่ยสปินหลบสปินหลบหล,ลบสิโอ้โหไม่ทันอ่ะลงด้วยโอ้โหเฟี้ยวง้อ โอ้โจอแดนเฮ้ยยาชิบหายแล้วไม่ได้แดกครับนี่เขาเล่นเร็วครับเล่นเร็วไม่ลงสทีชิบหายแล้วลงแล้วอเซนเตอร์ตบสติวไปดิ เอ้เจ้ารีบโดดไปส่งโหดส่งโหดเฮ้ยเฮ้ยอี๋อ um> ี <h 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 ๋เจ้าไม่ลงหรอกลงสิเนี่ยอันเนี้ยโหโหอะไรจะเหลือให้เลยอย่างเงี้ยมาเฮ้ยเจ้าเอาไปซับไปสิโอ้อะไรนิดเดียวไม่ใช่กใกล้เคียงครับมาต่อกันเลย ไม่รีบเลยนะไม่รีบเลยนะรีบอลไม่ได้ลงอ่ะไม่ลีบอลไม่ลงเฮ้ยเฮ้จอแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ลงเอาลงอีกจะตามทันแล้วว่า ตามดันแล้วอ้ยลงอีกแล้วเวทเวทมาเดี๋ยวเร็วเร็วๆเว้ยเร็วเร็วเอ้ยเจ้าสกินหน่อยเฮ้ยจัดๆๆๆนี่อเรียกว่าทีมเวิร์กเอ้ยเวทสติวอ้าวชิบหายแล้วลง โอ้ยจ้านี <What> s <S ่เฮ้ยจ๊ดจ๊ะสองครับแต่บัณทีมแต่บัณทีม อ่าแนา่ไม่ได้ไปให้เข้าไม่ให้เข้าครับเฮ้ยนี่ตบไม่โดนเอออะไรอย่างน้อยก็กันได้ก็จะได้ยังไงดีโศว์ชุดเอ้าไม่ชุดหรอกไอชุดไม่ชุดหรอกไอชุดไม่ชุดหรอกไม่ชุดหรอกไอเจ้าไอเจ้ะ ไม่นะ่าน่าจะเข้าไปมากกว่านะไม่นะ่าเลยกดชูเลยไอ้ยจอเฮยเอ้ยเฮ้ยจอแดนาไายไม่เข้าเซนเตอร์สามแต้มเคยเหรอเคยเหรอไม่มเ,ตเ,ตเอาเหรอ,เอ,เ,อเอาชูก็ได้ว้างงดิซ่าเซนเตอร์สามแต้ม ไก่บิดแล้วทีนี้ขอเวลานอกเนาะเจมได้ลงแล้วจอแดนกลับเข้าไปทำไมอ่ะไม่นะจอแดนเฮ้ยใชยนี่ต่อไปเจม โคชดงงดีแสตงงดีแซดขอบคุณครับโอ้โหไม่เอาก็บอกได้โยนมาให้เจมก็ได้นะเดบอนอ้ยโอ้ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย ส่งให้นี่แน่นอนเจนสัมผัสได้อไม่ใช่เฮ้ยจ้จะปิดปิดปิดสองปิดสองปิดสองนะครับปิดสองคอยกาดปิดเซนเตอร์คิดยังไงวะส่งให้เจมมาเจมพร้อมแล้วเฮ้ยเจ้าเฮ้ย อนี่อ่ะกับหลังอ่ะแบ็กด้วยแบ็กด้วยฮาร์เปอร์ยอไม่ให้มาหรอกชิบหายแล้วฟลอตนายทำอะไรตายทำอะไรเออบอลเอจ รู้ก็ได้เฮ้ยโอ้โหเ,โเสียดายครับเสียดายตบไม่ให้เข้ามาหรอกไม่ให้ชุดหรอกเห็นไหมบอกแล้วสับสามแต้มโอ้หผมไม่เก่งทำไม่ได้ ไอต่อไอเฮ้ยโดนสกินชิหายแล้วชิหายแล้วโขดโดนลบหนึ่งโอ้ลบทบหนึ่งเองลบเซินเตอร์ได้ไงโคโชดไอ้่อเฮ้ยเจมเอาไปสามแต้มโชว์ลูกอีเออ สมก็เป็นคิงจริงๆเลยมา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 ขอเถอะนะขอเถอะนะขอเถอะนะ,ะเฮ้ยเจ๊ไม่ให้เข้าหรอกออกไปไม่ให้เข้าหรอกไม่ให้เข้าข้างในหรอกอุย้ยลงอีกเฮ ไปไป,ปบ้างปบ้เฮ้ยจอดอะหล่อหล่อหลอหล่เฮ้ยจอดเฮ้ยจอดเฮ้ยจ้าเฮ้ยบอลหล่นช่วยหายฮาร์เปอร์นายแก่แล้วนะทำไมนายยังมาเล่นอีกใครเป็นคนจัดทีมนี่มาเนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ยจ้าเฮ้ยนาเฮ้ยตบนี่ปนข่าวเราคือแล้วฟาสเบรกหมุนสปินทรงชูดอุ้ยโอ้โหสาเล่นเป็นทีมทีมลุงลิงมากไม่ขึ้นหรอกจะป้ากละมังแล้วไอ้ตบแม่งให้หมดเลยทำเจมฟาวหลายรอบแล้วนียตอนนี้ โอ้โหโชว์โลอีกแล้วลงหรอนั่นไงบอกแล้วไว้จอแดนมาแล้วครับจอแดนมาแล้วตอนนี้เหลือเวลาเพียง20่สิบวิเท่านั้นเอไอ้กสองให้พี่เล่นสะดวกเถอะเฮ้ย ไม่ให้ลงหรอกโหเจ็ดวิเจ็ดวิมาเจ็ดวิก็สู้เว้ยลงเลยสิโอ้อดคลับอดคลาบเขาแบ่งเป็นสองพาร์ทเลยแล้วกันนะ